สวัสดีค่ะทุกคนปอยนะคะวัน นี้นะคะเราก็จะมาหา ผักสาบไปให้ย่าทำกับข้าวนะคะแล้วคือตอนนี้ คือร้อนมากๆเลยทุกคนถ้าปอยไม่มาทำคลิปนะคือปอยไม่มาจริงๆทุกคนดูได้แล้วปอยไม่ได้ใส่กางเกงขายาวมาอาศัยแต่เสื้อกันหนาวมากนะคะทุกคน ค่ะ ถ้าไม่คิดว่าจะทำคลิปนะคือไม่มาจริงๆนะทุกคนคือมันร้อนนะทุกคนดูแดดดิ คือแบบแล้วปอยใส่กางเกงขาสั้นมาอีกทีหนึ่งแบบ โอ้ย โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอดูตามปู่แป๊บ คือจะตามไม่ทันแล้วตอนนี้ ปู่ถึงไหนไม่รู้เราขึ้นทางนี้เลยดีกว่าโอเคค่ะ ทุกคน คือแบบ ร้อนมากๆค่ะตอนนี้นะคะเราก็เดินตามปู่นะคะ คือแบบมันร้อนมากๆเลยทุกคนดูแดดสิ ร้อนจริงๆตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงร่มแล้วนะคะนี่ดูเป็นป่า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  นะคะทุกคนตอนนี้นะคะภารกิจเราก็ยังไม่จบนะ เราก็ยังต้องเดินตามหาอยู่นะคะถ้ามีเสียงก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนนเนาะ รถดัง ภารกิจเราก็ยังต้องเดินตามหาต่อนะคะ แบบ เอ้ยดูดิทุกคน ค่ะเราก็จะเดินตามหาไปเรื่อยๆนะ เจอตรงไหนเราก็จะเด็ดนะคะแล้วตอนนี้เราขอโอ๊ย <laughs> แล้วก็ขอ อยู่ตรงร่มแป๊บหนึ่งนะคะทุกคน คือมันร้อนมากๆค่ะแล้วก็อยู่ตรงร่มแล้ว เราดูหมวกเป็นปีใจ นี่นะคะก็จะเป็นปูตรงนี้เลย โอ้ทุกคน เก็บไปยาวๆจ้าทุกคน โอ้ย น้ำคือเยอะมากๆ พอยังได้เยอะยัง ยังอีกเหรอ
อืม
ยังจ้าเราต้องเดินหาต่อ
ยังไม่ถึงเลย
ฮะ
ยังไม่ถึงเลย
ปีนเลย เอาไม้สอยเอาสิ ใช่ไหมทุกคน ไป เดินต่อ เราต้องเดินต่อนะคะทุกคนค่ะ เราอยู่ที่เดิมนี่แหละ เราจะไม่เดินไป ทุกคนเดินต่อนะคะ เราก็เดินต่อนะ ของเยอะมาก ค่ะ วิวตรงนี้น่าถ่ายทำปกคลิปใช่ไหม ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะรอปู่อยู่ตรงนี้แหละนะคะ ตอนนี้ปู่ก็อยู่นู่น คือไม่อยากเดินไปมันร้อนทุกคน ถ้าปอยไม่มาทำคลิปจริงๆนะปอยไม่มาหรอก มันร้อนให้ตาย คือร้อนมากๆ ดูแดดดิทุกคน คือแบบ แดดอากาศเมืองไทยอะทุกคน ตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบหก องศา แต่ว่าตอนนี้คือแบบร้อนมากๆเลยนะคะ ก็คือแบบ จะว่าพูดคือแบบแบบทำไมจริงจัง ดูแดดทุกคน อากาศคือร้อนมากๆเลยนะ แล้วคือหมวกก็ ยอมช่อมจะไหลลง แล้วปู่เรานั่งทำอะไรตรงนู้นทุกคน ปู่เรานั่งทำอะไรตรงนู้น ปู่เราเดินไปแล้วทุกคน เราตามไปดีไหม ไม่ เขาอยู่ที่เดิม นี่ค่ะ เราก็ขอตัวนั่งรอปู่ตรงนี้ก่อนนะคะ เราก็จะไปเดินไปไหนแล้ว แล้วนะคะ คือร้อนมากๆ เดินเหนื่อยแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ บาย เจอคลิปหน้าค่ะ